ระเบียบวาระการประชุมครับ เรื่องแรกครับเป็นการมอบประกาศเกียรติ
ต่างๆเนี่ย ท่านหัวหน้า เพราะฉะนั้นแฟ้มส่วนใหญ่ของเกษตรเนี่ยก็จะอยู่กับท่านรองพีรศิลป์แต่ต้องดูเนื้อท่านเมื่อกี้บอกแล้วท่านรองพีรศิลป์รับผิดชอบงานด้านพัฒนาใช่ไหมครับแต่มีแก๊งไปหลอกลวงขายปุ๋ย ให้กับ เกี่ยวกับความมั่นคงอันเนี้ยถ้าเรื่องแบบเนี้ยก็ต้องให้เสนอลักษณะการแบ่งงานนะครับท่านรองพีรศิลป์ก็จะรับผิดชอบประมาณ พัฒนางบงบประมาณแก้ไขปัญหาน้ำท่วมงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นท่านทราบด้วยอย่างเนี้ยก็ต้องเอากลับมาในประการที่หนึ่งซึ่งผมเห็นบางคนไม่เอาไป
ซึ่งได้มอบประกาศนียบัตรและเข็มที่ระลึก แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ คุณประวีณ ศรีสุวิภา กรรมการผู้จัดการทั่วไปเป็นผู้รับมอบ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำการศึกษาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
อยู่ในระดับหมู่บ้านแล้วก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าลูกหลานชาวบ้านจะได้มาเรียนหนังสือนะครับถ้าลำพังงบประมาณของส่วนราชการอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นการที่บริษัทสงขลาแคนนิ่งจำกัดมหาชนได้มาดูแลสังคมนะครับว่า เป็นสิ่งที่ดีก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชม
ขับเคลื่อนทางสังคมในด้านต่าง
ให้มีความพร้อมเพื่อรองรับ
นามกันแล้วนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะทุกท่านไปที่ห้องอาเซียนนะคะท่านผู้อำนวยการ นะคะคุณตรง มากนะคะ
อาเซียนให้กับโรงเรียนบ้านน้ำกระจายแห่งนี้นะครับ โรงงานสงขลาแคนนิ่งเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านน้ำกระจายเนี่ยแล้วก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนปัจจุบันเนี่ยก็ สามสิบ กว่าปีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรามีความมั่นคงทางด้านธุรกิจเนี่ยก็มาจาก พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะที่ทำงานร่วมกับเราตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนะครับ เราเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะครับ แล้วก็เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะในเมื่อเราเปิดเสรีการค้าอาเซียนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาคือความรู้นะของคนของเรานะให้ออกไปเผชิญกับ การสู้นะแข่งขันกับ อาเซียนได้นะจึงเป็น สิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างจะให้ความเต็มใจนะที่จะส่งเสริมศูนย์การศึกษาอาเซียนที่นี่นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในจังหวัดสงขลาเราคิดว่าถ้าเราศักยภาพเพียงพอทางด้านบุคลากรผู้เชี่ยวชาญที่จะมาส่งเสริมในจุดนี้นะครับค่านิยมองค์กรของสงขลาแคนนิ่งนะคือคำว่า care นะ care นี่แปลก็คือความห่วงใยที่เรามีมอบให้กับไม่ใช่เฉพาะกับคนในสงขลาแคนนิ่งนะฮะก็คือมอบให้กับชุมชนด้วยดังนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่บริษัทสงขลาแคนนิ่งเนี่ยนะฮะ ได้ ประกอบผลประกอบการได้เนี่ยก็เนื่องจากนะฮะความร่วมมือของชุมชนด้วยเมื่อเราได้กำไรเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งปันให้กับชุมชนฮะ อันนี้คือที่มาของการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชนฮะ เราต้องมีส่วนร่วมด้วย ตอนนี้เราสนับสนุนเรื่องของภาษาอังกฤษนะฮะเราส่งเสริม ทุนที่จะให้กับโรงเรียนในการที่จ้างบุคลากรนะฮะอาจารย์ที่ มีความชำนาญเรื่องภาษาอังกฤษนะฮะส่งให้เข้ามาสอน นักเรียนในโรงเรียนครับซึ่งเราคิดว่าภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาสากลนะฮะซึ่งมีความสำคัญนะครับส่วนภาษาอื่นๆเนี่ยฮะเราก็ได้คุยกับทางผอ.นะว่าเนื่องจากโรงงานเราเนี่ยมีบุคลากรที่มีความชำนาญเรื่องภาษา กัมพูชาภาษาพม่าเนี่ยฮะถ้า พอจัดเวลาได้เนี่ยเราก็ควรจะส่งเสริมให้ คนของโรงงานเนี่ยเข้าไปสนับสนุนเรื่องนี้กับนักเรียนที่มีความสนใจครับ